ก็ขอกราบสวัสดีชาว My Hero ทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมช่อง BOBBY นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ perk สำหรับมือใหม่ หรือผู้ที่กำลังเริ่มเล่นเกมนี้อยู่นะครับ perk แต่ละ perk มันใช้ยังไงความสามารถมันคืออะไรนะครับผมแต่ผมจะไม่ได้เจาะลึกเรื่องเอาไปใช้กับตัวไหนหรือว่าไป combo กับ perk อะไรดีนะครับแค่จะมาแนะนำเฉยๆว่าความสามารถแต่ละ perk มันคืออะไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับมาครับผมเรามาดู perk สายสีเหลืองกันก่อนเลยนะครับผมจะยกมาทุกตัวเลยนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับ perk ของเดกุเหลืองนะครับ perk ช่องใหญ่นะครับก็จะเป็นสามารถชุบ เอ็น พี ซี ได้ไวขึ้นนะครับผมแล้วก็ perk ช่องเล็กนะครับผมก็จะเป็นการลด damage ของ skill สามของศัตรูได้ทุกตัวเลยนะครับผมต่อไปนะครับผมเรามาดู Kendo เหลืองกันนะครับผมช่องใหญ่ก็จะเป็นการเวลาเราต่อยศัตรูระยะประชิดนะครับผมจะเพิ่มการป้องกันให้เรานะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมประมาณนะครับต่อไปช่องเล็กนะครับผมช่องเล็กก็จะเป็นการลด damage จากการโดนต่อยนะครับผมหรือว่าเป็นการลด damage จากศัตรูตีระยะประชิดนะครับผมต่อไปนะครับผมเรามาดู All Might สีเหลืองนะครับผมช่องใหญ่ก็จะเป็นการเพิ่มเกจ part Ultra เมื่อเริ่มเกมนะครับผมถ้าเกิดว่าเราอัพเต็มเลเวลสิบเอ็ดนี่ก็จะเพิ่มทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมต่อไปช่องเล็กนะครับผมช่องเล็กก็จะเป็นการลด damage ต่อเลือดเขียวของตัวเรานะครับผมต่อไปนะครับผมเป็น Mt. Lady นะครับผม Mt. Lady สายเหลืองนะครับอ่าช่องใหญ่ก็จะเป็นจะเพิ่มเกราะป้องกันชั่วคราวเมื่อเกราะแตกนะครับผมก็ถ้าการ์ดเราแตกเราก็จะเพิ่มการป้องกันขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมส่วนช่องเล็กนะครับผมก็จะเป็นการลด damage จาก skill ที่สองของศัตรูนะครับผมต่อไปนะครับผมโอสกะสายเหลืองนะครับผม perk ช่องใหญ่ก็จะเป็นการกระโดดสูงนะครับผมอ่ากระโดดสูงแต่ว่าเราต้องยืนอยู่กับที่นะเราต้องยืนอยู่กับที่ถึงจะกระโดดสูงได้นะครับผมต่อไปนะครับผม skill ช่องเล็กนะครับผมช่องเล็กก็จะเป็นลด damage จาก skill สองนะครับผมแล้วก็กระโดดแนวตั้งสูงขึ้นต่อไปนะครับผมคิริจิมะสายเหลืองนะครับผมช่องใหญ่ก็จะเป็นการถ้าเกิดว่าเรา เค โอ เขานะครับแต่ไม่ใช่ down นะเราต้องไป เค โอ ไปปิดเขาให้ได้นะความสามารถของเขาก็จะคือตัวเราจะไม่สะบัดอะไรเลยนะครับหรือว่าง่ายๆก็คือตัวเราจะกัน ซี ซี ได้นะครับผมตัวเราจะไม่โดนขัดนะครับถ้าเกิดว่าเรา เค โอ เขาได้นะต่อไปนะครับผมช่องเล็กนะครับผมจะเป็นการเพิ่มการป้องกันจาก skill หนึ่งของศัตรูนะครับต่อไปนะครับผมชิการากิสายเหลืองนะครับผมช่องใหญ่ก็จะเป็นการลดเกราะของศัตรู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเมื่อเราต่อยโดนศัตรูนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะไปต่อยโดนศัตรูถึงจะลดเกราะได้นะครับช่องเล็กนะครับผมก็จะเป็นการเพิ่ม damage จากการต่อยแล้วก็ลด damage จาก skill หนึ่งของศัตรูนะครับถัดมานะครับผมพี่ Endeavor สายเหลืองของเรานะครับผม perk หลักของพี่แกก็จะเป็นเพิ่มระยะเวลาในการทำงาน part Ultra ให้ยาวมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่าก็จะ part Ultra เราก็จะอยู่ได้นานมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เพิ่มเลเวลเพื่อเพิ่มระยะเวลาของเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมส่วน perk รองหรือว่าช่องเล็กของแกก็จะเป็นลดความเสียหายที่ได้รับต่อ เอช พี นะครับผมแล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ทำต่อเกราะด้วยนะครับผม จี พี นะครับผมถัดมานะครับผมก็จะเป็นพี่ โทโกยามินะครับผมมาโทโกยามิสายเหลืองนะครับผม perk หลักของพี่แกก็คือหากเรากำลัง finish ศัตรูนะครับผมจะไม่มีศัตรูคนไหนที่สามารถขัดเราตอน finish ได้เลยนะครับแล้วก็จะฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรา finish สำเร็จนะครับผมถัดมานะครับผมช่องเล็กของพี่แกก็จะเป็นการลดความเสียหายที่ได้รับจากการโจมตีระยะประชิดนะครับผมของตัวแกเองแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตเมื่อล้มลงนะครับผมถัดมานะครับผม All for One สีเหลืองนะครับผม All for One สีเหลืองนะครับผม perk หลักของพี่แกหากทำการ์ดศัตรูแตกนะครับผมเราก็จะลด cooldown ในส่วน skill หนึ่ง สอง สามนะครับผม Special Action ก็ลดนะครับผมอันนี้จะไม่เหมือนดาบิสายม่วงนะครับดาบิสายม่วงก็จะเป็นหากการ์ดเราแตกนะแต่ว่าใน All for One สายเหลืองก็จะเป็นหากทำการ์ดเขาแตกนะครับผมถัดไปนะครับผมช่องเล็กนะครับผมก็จะเป็นลดความเสียหายที่ได้รับจาก skill Y ของศัตรูนะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเติมเพจ part Ultra หรือ part Chaos นะครับผมต่อไปเรามาดูสายสีแดงกันบ้างนะครับผมตัวแรกเลยนะครับผมบาคุโกสายแดงนะครับผมช่องใหญ่เขาจะเป็นเวลาเรา เค โอ ศัตรูได้เราจะเพิ่มเกจ part Ultra ขึ้นมานะครับผมส่วนช่องเล็กนะครับผมจะเป็นการเพิ่ม damage จาก skill หนึ่งของตัวเราเองนะครับผมต่อไปนะครับผมโชโตะสายแดงนะครับผมโชโตะสายแดงนะครับผมช่องใหญ่ก็จะเป็นล้างสถานะเมื่อติดไฟทันทีนะครับผมต่อไปนะครับผมช่องเล็กนะครับผมเพิ่ม damage จาก skill สามของตัวเราเองนะครับต่อไปนะครับผมเดนกิแดงนะครับผมช่องใหญ่ของเขาก็จะเป็นการล้างสถานะจากที่เราโดนศัตรูช็อตไฟฟ้านะครับผมต่อไปช่องเล็กของเขานะครับผมก็จะเป็นการเพิ่ม damage skill สองของตัวเราเองนะครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็น Present Mic สายสีแดงนะครับผมช่องใหญ่ของพี่แกก็คือเวลาเราใช้ part Ultra ศัตรูรอบๆข้างจะติดสถานะหูหนวกนะครับผมต่อไปนะครับผมช่องเล็กนะครับผมก็จะเป็นการเพิ่ม damage ต่อเลือดสีเขียวแล้วก็ลด cooldown skill พิเศษหรือว่า skill Special Action ของเราเองนะครับผมต่อไปนะครับผม Endeavor สีแดงของเรานะครับผมช่องใหญ่ของพี่แกจะเป็น skill ตอน part Ultra จะแรงขึ้นทุก skill เลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เวลา part Ultra จะสั้นลงนะครับผมต่อไปช่องเล็กของพี่แกนะครับก็จะเป็นการเพิ่ม damage ต่อเลือดสีเขียวนะครับต่อไปนะครับผมชิการากิสายแดงนะครับผมช่องใหญ่ของพี่แกก็จะเป็นการเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมชั่วคราวเมื่อการ์ดของเราแตกนะครับผมถ้าถ้าการ์ดเราแตกนี่ damage เราจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ทุก skill เลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมช่องเล็กของพี่แกก็จะเป็นการเพิ่ม damage จากการต่อยนะครับผมการตีระยะประชิดนะครับต่อไปนะครับผมพี่ดาบิสายแดงของเรานะครับผมช่องใหญ่ก็จะเป็นการลด cooldown เวลาศัตรูทำเรา down นะครับผมหรือว่าล้มลงไปนะครับผมต่อไปช่องเล็กของเขานะครับผมก็จะเป็นการเพิ่ม damage skill หนึ่งแล้วก็ลด damage จากการที่เราโดนศัตรูต่อยนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นเดกุสายแดงนะครับผมเป็นการ รู้ว่าตำแหน่งของโคตะจะอยู่จุดไหนนะครับผม แล้วก็ช่องเล็กของพี่แกนะครับผมก็จะเป็นการเพิ่ม damage ต่อเลือดฟ้านะครับผมหรือว่าเกราะของเรานั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นชินโซนะครับผมสายแดงนะครับผมช่องใหญ่ของพี่แกก็จะเป็นการต่อยศัตรูให้มีความมึนนะครับผมอ่าเรียกได้ว่าทุกอย่างของศัตรูก็จะกลายเป็นช้าไปหมดเลยนะครับผมช่องเล็กก็จะเป็นการเพิ่ม damage ของ skill สองของตัวเราเอง และเพิ่มระยะการกระโดดไปข้างหน้านะครับผมต่อไปนะครับผมพี่คิริเชมาสายแดงนะครับผม perk ช่องใหญ่ของแกก็จะเป็นเลือดเราจะเหลือหนึ่งแทนที่เราจะ down ไปเลยนะครับผมส่วน perk ช่องเล็กนะครับผมอ่าช่องเล็กก็จะเป็นการเพิ่ม damage skill สองจากตัวเราเอง และเพิ่มการป้องกันจาก skill สามของศัตรูนะครับผมต่อไปนะครับผมพี่เคนโดแดงนะครับผม perk หลักของแกก็จะเป็นเมื่อต่อยโดนศัตรูจะเพิ่ม damage ให้ผู้เล่นชั่วคราวนะครับผมส่วนช่องเล็กของพี่แกก็จะเป็นเพิ่ม damage จาก skill สองของตัวเราเอง แล้วก็เพิ่มการป้องกันจาก skill สองของศัตรูนะครับผมหรือว่าลด damage นั่นเองนะถัดมานะครับผมเป็นพี่ฮอกแดงของเราเองนะครับผมพี่ฮอกแดงนะครับ perk หลักของพี่แกก็คือหากเรา up level ในแต่ละ skill นะครับผมขีดเกจพาร์ท ultra เราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมถัดมานะครับผมช่องเล็กของพี่แกก็จะเป็นเพิ่มความเสียหายนะครับผมของ skill B ของตัวเราเอง ถัดมานะครับผมเป็นพี่ทาบกิสายสีแดงนะครับผม perk หลักของพี่แกนี่โอ้โหเขาบอกว่าดีเหมือนกันนะครับผมก็จะเพิ่มระยะเวลาในการใช้การ์ดของเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับพวกการ์ดสีแดงสีเขียวสีม่วงสีเหลืองนะครับผมอ่าให้เราใช้การ์ดได้นานมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับผมช่องเล็กของพี่แกก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีของ skill E นะครับผมหรือ skill Y ของเราในตัวเราเองนะครับผมแล้วก็เพิ่มความสูงในการกระโดดปีนกำแพงนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นของเจ๊นากองสายแดงของเรานะครับผม perk หลักของเจ๊แกนะครับก็จะเป็นหากเรา down ศัตรูด้วย skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งเราก็จะ cooldown ไวขึ้นนะครับผมแบบว่าไวมาก skill อื่นไม่เกี่ยวนะครับ skill B skill Y ไม่เกี่ยวนะครับเฉพาะ skill หนึ่งเองนะครับผมแต่ว่าต้อง down ด้วย skill A นะครับผมถัดมานะครับผมช่องเล็กของเจ๊แกก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีของ skill A ของตัวแกเอง แล้วก็เพิ่มความสูงในการกระโดดกำแพงเช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับผมเรามาในสายสีม่วงกันนะครับผมตัวแรกเลยนะครับผมเป็นพี่ฮาโดะของเรานะครับผม perk หลักของเจ๊แกก็จะเป็นสามารถทำให้เอฟเฟกต์การกระโดดของเรานะครับผมเหมือนกับพี่ฮาโดะเลยนะครับผมถ้าใครเคยเล่นตัวละครฮาโดะเราก็จะรู้ว่ามันกระโดดได้สูงประมาณไหนนะครับนับจากการเริ่มเกมเลยนะครับผมต่อไปนะครับผมช่องเล็กของเจ๊แกก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วเกจพาร์ทอาร์ต้านะครับแล้วก็ลด cooldown skill สามนะครับผมถัดมานะครับผมพี่ไอซาวะสายม่วงของเรานะครับผม perk หลักของแกนะครับผมก็จะเป็นการลดเวลาการเติมยาเกราะนะครับผมเรียกได้ว่าจะทำให้เรากินเกราะไวขึ้นนะครับผมต่อไปนะครับผมช่องเล็กของแกก็จะเป็นการลด cooldown skill หนึ่งของตัวเราเองนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นพี่ All for One สายสีม่วงของเรานะครับผม perk หลักของแกก็จะเป็นการลด cooldown skill special นะครับผมแต่ว่าเมื่อเรา down ศัตรูได้เท่านั้นนะครับผมก็จะลด cooldown skill special ได้ไวยิ่งขึ้นนะครับผมส่วนช่องเล็กของพี่แกก็จะเป็นการเพิ่มขีดจำกัดเลือดหรือว่าลด cooldown skill พิเศษด้วยนะครับผมต่อไปนะครับผมถัดมาพี่ดาบิสายสีม่วงนะครับผม perk หลักของแกก็จะเป็นการเพิ่มความเร็ว cooldown เมื่อเกราะแตกนะครับผมหรือว่าลด cooldown เองนั่นแหละครับเมื่อการ์ดเราแตกเราก็จะลด cooldown ทุก skill เลยนะครับ skill special action ก็ลดเหมือนกันนะครับต่อไปนะครับผมช่องเล็กของพี่แกก็จะเป็นการลด skill cooldown skill สองของตัวเราเองนะครับถัดมานะครับผมก็เป็นเจโทกะม่วงของเรานะครับผม perk หลักของพี่แกก็จะเป็นการเติมเลือดสีเขียวให้เราเพิ่มขึ้นนะครับผมถ้าเรา down ศัตรูได้นะสำหรับช่องเล็กของเจ๊แกก็จะเป็นการลด cooldown skill สามสำหรับตัวเราเองนะครับผมต่อไปนะครับผมพี่โบดามะสายม่วงของเรานะครับผมก็จะเป็นการเพิ่ม damage skill หนึ่งเลยนะครับผมถ้าเกิดว่ายิ่งจะมีสายสีแดงอยู่ในทีมเราเยอะมากเท่าไหร่หรือว่าเรามีการ์ดสีแดงมากเท่าไหร่ก็จะเป็นการเพิ่ม damage skill หนึ่งของเราได้มากที่สุดนะครับผมอ่าส่วนช่องเล็กของพี่แกก็จะเป็นการลด cooldown skill พิเศษหรือว่า Special Action ของเรานะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วในการคลานนะครับผมเรียกได้ว่าถ้า down ก็เพิ่มในการคลานนิดนึงนะครับผม <laughs> ต่อไปนะครับผมเป็นพี่เดนกิสายสีม่วงของเรานะครับผม perk หลักของพี่แกก็จะเป็นหากเราทำศัตรูเกราะแตกได้เราก็จะมีสถานะไฟฟ้าอยู่รอบตัวเรานะครับผมหากศัตรูเดินมาติดกับตัวเราก็จะโดนช็อตไปนะครับผมส่วนช่องเล็กของพี่แกก็จะเป็นการลด cooldown skill หนึ่งของตัวเราเองแล้วก็การเพิ่ม damage skill หนึ่งของตัวเราเองด้วยนะครับผมถัดมานะครับผมอรไม้ม่วงของเรานะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่โหดสัตว์รัสเซียมากเลยครับตัวนี้เหมือนกันเลยต่อไปอรไม้ม่วงของเรานะครับผม perk หลักของแกนะครับผมก็จะเป็นการหากเราไปชุบเพื่อนในขณะที่เพื่อนล้มอยู่เลเวลเราก็จะ up ขึ้นทันทีเลยนะครับผมถัดมาช่องเล็กของพี่แกนะครับผมก็จะเป็นการ reload skill สองของตัวแกเองแล้วก็เพิ่มความสูงในการกระโดดแนวตั้งด้วยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพี่โทมุระสายม่วงของเราเองนะครับเรียกว่าก็โหดขึ้นอีกตัวเลยนะครับเล่นง่ายมากเลยนะครับตัวนี้
Perk หลักของพี่แกก็คือเวลาเราทำการ์ดเขาแตกนะครับผมเกาะแล้วเลือดของเราจะทยอยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเรียกได้ว่าบวก fight ต่อกันได้รัวๆเลยทีเดียวนะครับผม
ถัดมาช่องเล็กของพี่แกนะครับผมก็จะเป็นการ reload ของ skill A นะครับของตัวแกเองนะครับผมแล้วก็ลดความเสียหายที่ส่งผลต่อเลือดนะครับผม
ถัดมานะครับผมพี่โชโตะม่วงของเรานะครับผม perk หลักของพี่แกก็จะเป็นการล้างสถานะทันทีนะครับผมเมื่อโดนแช่แข็งนะครับผมต่อไปนะครับผมช่องเล็กของพี่แกนะครับผมก็จะเป็นการลด cooldown skill สองของตัวเราเองแล้วก็ป้องกัน skill สามหรือว่าลด damage จาก skill สามของศัตรูนะครับผม ถัดมานะครับผมพี่มิริโอสีม่วงนะครับผม perk หลักของพี่แกก็จะเป็นการถ้าหากเราเกราะแตกนะครับผมเราจะติดสถานะตัวสีขาวนะครับผมอ่าเป็นอมตะชั่วขณะนั่นเองนะครับผมสามารถกินยาได้ด้วยนะครับช่องเล็กของพี่แกก็จะเป็นการลด cooldown skill สามของตัวเราเองแล้วก็
ลด damage skill หนึ่งจากศัตรูด้วยนะครับผม ถัดมานะครับผมถัดมาที่สายสีฟ้านะครับผมเริ่มจากพี่บาคุโกสายฟ้ากันเลยนะครับผม perk ใหญ่ของพี่แกก็จะเป็นเมื่อล้มศัตรูได้จะเพิ่มเกจ part Ultra ได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็สามารถวิ่งไต่กำแพงได้ประมาณชั่วคราวนะครับผมส่วนช่องเล็กของพี่แกก็จะเป็นการเพิ่มความสูงการกระโดดจากกำแพงและเพิ่ม damage skill สามของตัวเราเองนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นอูรารากะสายฟ้านะครับผม perk ใหญ่ของเจ๊แกก็จะเป็นเมื่อเราเกราะแตกก็จะทำให้เราวิ่งวิ่งเร็วขึ้นชั่วคราวนะครับผมแล้วก็ไต่กำแพงได้ด้วยนะจะไม่เหมือนกับ perk อีดะนะครับผมที่ไต่กำแพงได้อย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้วิ่งเร็วขึ้นนะครับผมส่วนช่องเล็กของเจ๊แกก็จะเป็นการเพิ่มความสูงของการกระโดดไปด้านหน้านะครับถัดมานะครับผมเป็นของ perk ของพี่อีดะเรานะครับผมเมื่อเริ่มเกมจะทำให้เราไต่กำแพงขึ้นได้นะครับผมก็จะไต่กำแพงขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นตึกลาอะไรก็ไต่ได้หมดนะครับแต่ก็จะมีบางจุดที่ขึ้นไม่ได้นะครับผม ส่วนช่องเล็กของพี่แกก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วในการวิ่งนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพี่ซียุนะครับผมส่วนมากผมจะเรียกแกว่ากบอย่างเดียวนั่นแหละ <laughs> ต่อไปมาพี่กบนะครับผมพี่กบสายฟ้าของเรา perk หลักของแกก็จะเป็นการพรางตัวเมื่อเพื่อนล้มนะครับหรือว่าเมื่อเพื่อน down นะครับผมเราก็จะเป็นการพรางตัวเป็นสีขาวนะครับผมแต่ระวังศัตรูด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวเราไม่ได้เป็นอมตะนะต่อไปนะครับผมช่องเล็กของพี่แกก็จะเป็นเพิ่มความเร็วในการกระโดดจากกำแพงนะครับผมถัดมานะครับผมพี่อรไม้ฟ้าของเรานะครับผม perk หลักของพี่แกก็จะเป็นการใช้ part Ultra จะเติมเลือดให้เต็มพร้อมกับหน้าไม่สะบัดหรือว่าเราจะไม่โดนขัดนะครับผมจน part Ultra หมดนะครับผมถัดมาช่องเล็กของพี่แกนะครับผมก็จะเป็นการกระโดดสูงให้กับตัวเราเองในแนวตั้งแล้วก็เพิ่ม damage การต่อยในระยะประชิดนะครับผมถัดมานะครับผมพี่มิริโอสีฟ้าของเรานะครับผม perk หลักของพี่แกก็จะเป็นอมตะเมื่อเริ่มเกมนะครับผมสถานะจะหายไปเมื่อโจมตีนะครับอ่าถ้าเกิดว่าเราโจมตีก็สถานะเราก็จะหายไปเลยนะครับผมไม่ว่าจะใช้ skill หรือว่าการต่อยธรรมดานะครับผมส่วนช่องเล็กนะครับผมก็จะเป็นเพิ่มความเร็วในการวิ่งนะครับผมของตัวเราเองแล้วก็ลด cooldown skill หนึ่งของตัวเราเองนะครับผมถัดมานะครับผมพี่ฮอกฟ้าของเรานะครับผม perk หลักของพี่แกก็จะเป็นการมองเห็นศัตรูเมื่อเราตีระยะประชิดนะครับผมอ่าเราจะมองเห็นทะลุกำแพงได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะไปไหนก็มองเห็นนะครับต่อไปนะครับผมช่องเล็กนะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วในการวิ่งแล้วก็เพิ่มการกระโดดจากกำแพงสำหรับตัวเราเองนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพี่โทกะสายฟ้านะครับผม perk หลักของเจ๊แกก็จะเป็นการเติมเกราะนะครับผมหากทำศัตรู down นะครับผมเราก็จะได้เกราะเพิ่มขึ้นมานะครับถัดมานะครับผมช่องเล็กของเจ๊แกก็จะเป็นการเพิ่มความสูงในการกระโดดนะครับผมแล้วก็ลด cooldown ใน skill สามของตัวเราเองนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพี่ทไว้ของเราเองนะครับผม perk หลักของพี่แกก็จะเป็นถ้าหากว่าเราสามารถ เค โอ ศัตรูได้นะครับผมเราก็จะได้การ์ดมาทั้งหมดสี่ใบกันเลยทีเดียวนะครับส่วนช่องเล็กของพี่ทไว้นะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วในการคลานนะครับผมแล้วก็ลด cooldown skill สองของตัวเราเองนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นเดกุสายฟ้านะครับผมพี่มิโดริยะอิซุคุของเรานะครับผม perk หลักของพี่แกก็จะเป็นการถ้าหากว่าเราไปโจมตีใส่ศัตรูในระยะประชิดนะครับผมทุกอย่างของตัวเรามันจะเร็วขึ้นหมดเลยนะครับผมใช้ skill เร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นกลิ้งเร็วขึ้นกระโดดไวขึ้นนะครับผมอาการออก skill ก็จะเร็วขึ้นทั้งหมดเลยนะครับผมถัดมาช่องเล็กนะครับผมช่องเล็กของพี่แกก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วในการวิ่งแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีในระยะประชิดนะครับผมของตัวแกเองถัดมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสายสีเขียวกันเลยนะครับผมเริ่มต้นจากพี่โมโมะนะครับผมแหมเจ๊โมโมะ perk หลักของเจ๊แกนะครับผมก็จะเป็นการมองเห็นจุดที่วงบีบรอบตัวนะครับผมแหมแต่ไม่ค่อยเห็นใครเอามาใช้เลยนะ <laughs> ต่อไปก็ perk ช่องเล็กนะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มขีดจำกัดของเกราะนะครับผมถัดมานะครับผมเป็น perk ของเจอีบาระนะครับผมเออีบาระสายเขียวนะ perk หลักของแกก็จะเป็นเมื่อเริ่มเกมจะเปิด AirDrop ได้ไวขึ้นไวจริงมากนะครับผมส่วน perk รองของพี่แกหรือว่าช่องเล็กของแกก็จะเป็นเพิ่มขีดจำกัดของเลือดเหมือนกันนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นพี่ซีแมนโทสนะครับผมก็จะเป็น perk ที่โอ้เรียกว่าใช้เยอะมากเลยจะเป็น perk หลักของพี่แกจะเป็นการเพิ่มหลอดเลือดให้ตัวเองเมื่อเรากาดเราแตกนะครับผมเหมือนเหมือนกับการ์ดฮิวสีเขียวเลยนะครับผมแต่ว่าเขาปรับมาใหม่แล้วไม่ให้ฮิวนอกวงได้แล้วนะครับฮิวได้แค่ในวงนะส่วนช่องเล็กพี่แกจะเป็นเพิ่มความเร็วในการเดินนะครับผมอ่าหรือว่าในการวิ่งนะครับถัดมานะครับผมเป็นพี่ของคอมเพสนะครับผม perk หลักของพี่แกนะครับก็คือแกจะสามารถเก็บยาหมู่หนึ่งช่องได้สิบสี่ขวดนะครับผมใครที่สายฟาร์มยาหมู่ยาสองสีนี่สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าก็ต้องหายาหมู่ให้เยอะๆนะ
ช่องเล็กนะครับผมก็จะเป็นเพิ่มเลือดขีดจำกัดตอนเราล้มนะครับผมถัดมานะครับผม Overhaul นะครับผมพี่ Overhaul ของเรานี่ผมว่าใช้เยอะมากเลยนะครับผมสำหรับตัว support นะครับผม perk หลักของพี่แกก็จะเป็นการเติมเกราะให้เพื่อนเราตอนที่เราชุบเพื่อนหรือว่าตอนที่เพื่อนล้มนะครับผมผมเห็นมีคนใช้เยอะเลยเอาไป combo skill R นะครับผมหรือว่า skill Special Action นะครับผมที่ชุบได้นะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่า combo ที่โหดมากเลยต่อไปนะครับผมช่องเล็กนะครับผมก็จะเป็นการเพิ่ม damage จาก skill สามของตัวเราเองแล้วก็เพิ่มขีดจำกัดของเลือดนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพี่คุโรกิริของเราเองนะครับผม perk หลักของพี่แกก็จะเป็นนับจากเริ่มเกมแล้วครับผมเวลาเราเติมยานะครับผมเพื่อนเราก็จะได้ยาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นขวดเล็กนะครับผมขวดใหญ่ก็จะได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าได้ไม่มากนะครับได้นิดหน่อยช่องเล็กของพี่แกก็จะเป็นเพิ่มเลือดขีดจำกัดเกราะนะครับผม
แล้วก็เพิ่มการป้องกันการต่อยนะครับผมระยะประชิดนะครับของตัวแกเอง ถัดมานะครับผมโอ้โหเจ๊ฮาโดะของเรานะครับผมเพิ่งมาใหม่เลยนะครับสายเขียวนะครับผมฮาโดะสายเขียว perk หลักของเจ๊แกก็จะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการกินยาหมู่นะครับผมประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยาหมู่จะไม่หายไปนะครับผมอ่ายาหมู่จะไม่หายไปนะแต่ว่าต้องวัดดวงจริงๆนะก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าวัดดวงเอานะต่อไปนะครับผมช่องเล็กของเจ๊แกก็จะเป็นเพิ่มเกราะแล้วก็เพิ่มเลือดนะครับผมสูงสุดนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปแนะนำ Tuning ทั้งหมดทุกตัวนะครับผมแต่ว่าเหลือแค่ Overhaul สายเหลืองนะเพราะว่าตอนนี้คลิปผมน่าจะลงก่อน Overhaul สายเหลืองจะมานะหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ไปทั่วหน้าทั่วถึงกันเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับผมสำหรับช่อง BOBBY ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ